กลับรถ อีกสามร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ ขก สองพันสาม โยธาธิการ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนโยธาธิการ ขก สองพันสาม โยธาธิการแล้วเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อาจารย์โกมาไหม
มาครับ เดี๋ยวรอท่านกำลังเดินทางมากับครูบาไก่
พาไปไหนอีกบัดนี้ เนี่ยก็ต้องหา background ตลอด
อืม
เอาทำไมมืดแท้
ไม่รู้เหรอ
อ่าโอเคได้ละ
เจริญพรสาธุชน คนใจบุญทุกๆท่าน วันนี้ ปู่มหามุนี อริยระโตภิกขุ เจ้าสำนักสถานปฏิบัติธรรมอริยมุนี วันนี้เนี่ยอาตมาภาพจะพาญาติโยมมาชม ที่วิวทิวทัศน์ที่ วัดป่าแสงอรุณนะครับ โดยมี ท่านพระเดชพระคุณ ท่านพระเดชพระคุณ พระพรหม วชิระดิลกหรือหลวงพ่อสมานสุเมโท อุบลพิทักษ์ซึ่ง อดีตเป็นเจ้าคณะภาคเก้า ปกครอง พระภิกษุสงฆ์ ห้าจังหวัด ในเขตของภาคเก้า ก็นะครับ แต่เดิมนะครับท่านดำรงตำแหน่งเป็นพระธรรม มดิลกนะครับท่านเจ้าคณะภาคเก้าของจังหวัดขอนแก่นณปัจจุบัน ทรงดำรงตำแหน่งเป็นพระพรหมวชิระ ดิลก นะครับก็เป็นรองสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็นะครับ อันนี้นะครับก็ เป็นรูปของท่านนะครับแล้วก็ความหมายของชื่อนะครับกราฟยานี นะครับซึ่ง พระพรหมวชิระดิลกสมานสุเมโท นะครับแปลจากใจ ใจความหมาย นะครับท่านไม่ใช่เพียงแต่เป็นนะพระพรหมท่านยังเป็นครูพื้นบ้าน
อืม
นะครับของที่นี่ เรียกว่าครูศรีแผ่นดิน
อืม
นะครับเป็นด็อกเตอร์ นะครับท่านได้อบรม ลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับที่อยู่ภายใต้การดูแลปกครองนะแล้วก็ปู่มหามุนีเนี่ยก็เป็นอดีต พระเถระ ในสมัยก่อนสมัยที่ท่านเป็นคนยติให้จากมหานิกายมาเป็นธรรมยุต นะครับวันนี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับท่านพระอาจารย์มหาโกศลทิตโกสโรนะครับอดีตเลขานะครับของหลวงพ่อนะครับก็ได้มาถวายภัตตาหารเพลนะหลวงพ่อ แล้วก็อาตมาก็เลยว่าเออเวลาว่างๆพาญาติโยมมาชมความงดงามอลังการความเป็นพื้นเพประเพณีวัฒนธรรมของ ซิมอีสาน นะครับนี่ นะครับ รุ่นผมอยู่ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ นะครับจนฉลองนะครับเป็นเป็นคนที่ ช่วย ในด้านการ ดูแลด้านการจัดการนะครับในพระราชพิธีการฉลองซิมนะหรือเรียกกันว่าพระอุโบสถ นะครับของวัดป่าแสงอรุณ นะครับแต่นะครับละ ทิศเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าซิมอีสานเนี่ยของวัดป่าแสงอรุณเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสี่ทิศ คือทางขึ้นทั้งหมดสี่ทิศนะครับแต่ละทิศเนี่ยจะมีสัตว์ในหิมพานต์นะครับไอ้ที่เราเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยเขาเรียกว่า พญาคชสารนะครับคือนะครับช้างบวกก้ำกึ่งกับราชสีห์นะครับซึ่งเป็นสัตว์ในหิมพานต์ นะครับอ่าอันนี้นะครับก็จะเป็นกระไดนาคนะครับด้านบนของซิมอีสาน บวกกับนะครับมณฑปของระฆังนะครับแบ่งออกเป็นสี่ทิศ แต่จุดไคลแม็กซ์นะครับของซิมอีสานนะครับก็คือทองคำนะครับหนักเก้ากิโลนะครับที่อยู่บนยอดเศียรนะครับของพระอุโบสถเดี๋ยวมาดูด้านนี้ฮะจะเห็น นะครับ อ่านี่ฮะ นะครับเฉพาะนะครับยอดเศียร นะครับวางทองคำนะครับเก้ากิโลนะครับมูลค่านะครับหกสิบหกล้านบาท
บนสุดนู่นนะ
นะครับครับบนสุดครับ เออนะครับ
ทองคำเก้ากิโล
เก้ากิโล
อ
นะคืรับเออ
ม
นะครับทองคำมันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ฮะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยแพง <laughs> นะครับก็ใช้ ความงดงามนะครับโดยช่างนะครับที่ออกแบบผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วนะครับ อยู่ตั้งแต่ยุคต้น นะครับตั้งแต่หลวงพ่อยังเป็นพระราช นะครับจนได้เป็นพระชั้นเทพ แล้วก็มาชั้นธรรมจนณปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นพระพรหมวชิระดิลกนะครับโอ้โหต้องบอกก่อนว่าชื่อนะครับใช้ยานามหรือเขาเรียกว่าพระ อะไรอ่ะนะครับชื่อโอ้โหไม่ธรรมดาเลยครับนะครับพระพรหมวชิระนะฮะ นี่ครับโอ้ ครับนี่ นะครับ คนที่มาตัดลูกนิมิตเอกที่นี่คือนะครับหม่อมเจ้านะครับคุณหญิงนะครับอุบลรัตน์นะครับเป็นคนมาตัด ลูกนิมิตนะครับลูกที่เก้าทรงเป็นประธานนะครับในงาน นะครับนี่คือความอลังการนะครับความงดงามนะครับถ้าเราบินโดรนขึ้นไปเนี่ยนะครับเราจะเห็นความงดงามความอลังการนะครับ ต่างๆด้านหน้านะครับและด้านหลังจะมีพระปางรำพึงนะครับซึ่งเป็นพระปรางประจำวันเกิดของหลวงพ่อนะครับ ผมอยู่ตั้งแต่ยุคยังสร้างไม่เสร็จนะครับจนฉลอง นะครับทุกคน
ปางลำพึงนี่เป็นปางประจำวันไหน
เออ ใช่เออน่าจะเป็นวันศุกร์หรือเปล่า
ปางประจำวันศุกร์
เออวันศุกร์
ปางรำพึง
อ่าปางรำพึง
ไหนอันไหนปางรำพึง
อ่านี่ไงนี่ไง เดี๋ยวจะอย่าไปอยู่นู่นอันนี้อ่าอันนี้ห้ามญาติป่ะ อันนี้ห้ามญาติเนี่ยด้านหลัง
อืม
นะครับก็ถือว่าเป็น นะครับพระอุโบสถนะครับที่ใหญ่มากๆนะครับในจังหวัดขอนแก่น นะครับเยอะมาก ได้นะท่องเที่ยวจะมากันเยอะ
นักท่องเที่ยวก็มาไม่หยุดเลยนะไม่ขาดสาย
ใช่
นี่วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ด้วยเนาะ
นะครับเมื่อก่อนเนี้ยหลวงพ่อดำรงตำแหน่งเป็นคหบดีด้วย
อืม
นะครับเมื่อก่อนเนี้ยถ้าท่านดำรงตำแหน่งอยู่เนี่ยก็จะมีนักศึกษานะครับมหาลัยมงกุฎมหาลัยเอ่อมหาลัยจุฬานะครับแล้วก็มหาลัยต่างๆนะครับของในเขตภาคอีสานทั้งห้าจังหวัดแบ่งอาทิเช่นขอนแก่น นะครับเขตปกครองของหลวงพ่อจะมีขอนแก่น ร้อยเอ็ด นะครับขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคาม กาฬสินธุ์ แล้วก็ที่ไหน อีกที่หนึ่ง เจริญพรโยม กาฬสินธุ์แล้วก็อุดร นะครับแบ่งออกเป็นห้าจังหวัด นะครับเขตพระสงฆ์ทั้งหมดต้องมาประชุมที่นี่
อืม
นะครับนะหรือไม่กันก็จัดงานในพิธีอะไรก็นะครับหลวงพ่อทรงเป็นประธานสงฆ์ในยุคนั้น นะครับตอนนี้ท่านก็เอ่อเขาเรียกว่าอายุมาก
พระอาจารย์ พระอาจารย์เด้
แต่ก็ยังทรงงาน
มาคนละคันบอก
เดี๋ยวนั้น
โอ้
ใคร รถเราปะเนี่ย
ไม่ใช่
อ่าแต่หลวงพ่อก็ยังทรงงานแล้วว่ากิริยานะครับของหลวงพ่อเนี่ยกิริยาวัดของท่านเนี่ย
โยมโยมพ่อมาจากไหนจากกาฬสินธุ์บอก
ผมต้องบอกให้
หรือว่ามาจากทางนู้น อ๋อ
นี่ครับท่านจะนะครับ บิณฑบาตนะครับทำกิจวัตรเนี่ยนะครับธุดงควัตรไม่เคยขาดนะครับผมอยู่นี่พ่อใหญ่ อยู่รุ่นผม
จำได้ไหมคิดว่า
จำได้เนี่ยพ่อใหญ่นี่ผ่านไปกี่ปีก็จำได้
เนี่ย
เออนี่โย
เอาผมขอเทส
เออ
ได้จำได้
จำได้ชื่ออะไรครับโยมพ่อ
ไม่จำชื่อไม่ได้
ไม่จำชื่อ
จำชื่อไม่ได้
แต่รู้แต่รู้หน้า
อ๋อแต่จำหน้าได้
เออ ได้
ครับ
หน้านี้มีหน้าเดียว
ครับ
พระลายลายใช่ไหม
<laughs> มีหน้าเดียวหน้าลาย
โอ้เท่าไหร่แล้วเนี่ยแปดสิบเท่าไหร่แล้ว
แปดเก้า
แปดเก้า
ๆโอ้ยังแข็งแรงมาก
เออ
เดินปลอเลยตอนนี้แปดสิบเก้าแล้ว
เออ
นะนี่แหละอยู่กับศีลกับธรรมอยู่กับวัดกับวา
อ่าหลวงพ่อไปแล้วหลวงพ่อ
ไป แปดสิบเก้ายังแบบเดินไม่ต้องมายุงอ่ะเอาสิ ผมว่ามีร้อยอ่ะ
นะครับเป็นเครือญาติหลวงพ่อนะครับนามสกุลเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็น่าจะสักเป็นพี่บ้างเป็นน้าบ้างเป็นอาบ้างนะครับจะมาดูแลหลวงพ่อตลอด
อ่า
ก็ถือว่าเป็นนะครับบุคคลปูชนียะที่หาได้ยาก นะครับในสมัยนะครับปัจจุบัน
โอ้แสดงว่าอยู่ อยู่ตั้งแต่หลวงพี่ปู่อยู่นี่สี่สิบกว่าแล้วนะ
โอ้โหครับผมปู่อยู่ที่นี่ผมอยู่ที่นี่เมื่อปีสี่เจ็ด
อยู่วัดเป็นสี่สิบปีแล้วนะ อ่า
รับใช้หลวงพ่อประมาณไม่น่าจะเกินปีสี่เก้า
อ่า
นะครับอ่ารับถวายการรับใช้หลวงพ่อปีสี่เก้าก็ดูแลงานในวัดทั้งหมดเป็นผู้ช่วย
อืม
ของเลขาเจ้าคณะภาคนะครับในอดีตนะครับเมื่อก่อนนี้อาจารย์ไปดำรงตำแหน่งอยู่ที่วัดเอ่อดอนดอนกลางมั้งไปเป็นเจ้าคณะอำเภอแล้ว
โอ้นี่ดูญาติธรรมครับ โยมพี่ โยมแม่ทุกท่าน เยอะมาก หลวงพ่อท่านก็
นะครับและที่นี่เนี่ยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นท่านด็อกเตอร์นะครับวินยูนะท่านประจักษ์แก้วกล้าหาญนะครับท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภนะครับนะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อ
ลงมาละ อ๋อ เป็นลูกศิษย์ลูกหาทั้งหมดเลยเอ้า
ใช่ครับ
คนกันเอง
อยู่ที่นี่หมด
นึกว่าใคร
อ๋ออ๋ออันนี้เขาเรียกอ๋ออันนี้เขาเรียกคนกันเองเหรอ
อ๋อ คนกันเอง คนกันเอง
อ่าคนกันเอง
อ่า ถ้า ถ้า ถ้าบวชก็จะเป็นพระกันเองแล้วตอนนี้นะ
<laughs>
เนี่ย ก็ ก็ ก็ไม่วาย ก็ไม่วาย นะ
อืม
นะ
อืม
นักร้อง นักร้อง นะ นักร้องประจำ
อืม
ประจำทีมงาน
อ๋อ
นักร้องประจำทีมงาน
ทำไมเขาชอบร้องไห้อ่ะ
ไม่ ไม่ใช่ เป็นนักร้องเพลง
<laughs> อ๋อร้องเพลง
เอาไป ก็ว่าอยู่นะ คุ้นๆ
อืม
อืม นะว่าอยู่นะ คุ้นๆ
อาจารย์ยังไม่มาเลย
ฮะ
เอาเข้ามาข้างในเข้ามาข้างใน
เราเข้าไปทางนู้นเลย ไป
เอา
อ่ะเดี๋ยวงั้นเข้าข้างในเลยไป
เออหลวงพ่อเรียกแล้วหลวงพ่อเรียกแล้ว
อธิษฐานในจุดธูปเทียน
ปิด